แม่ลาวเลือด บทที่ 13 ชายร่างสูงผิวคล้ำสบตาผาเป๋หรืออุดรด้วยอาการปกติถึงแม้เขาจะจำได้แล้วว่าชายหนุ่มร่างใหญ่เผ่ามงผู้นั้นคือใครแต่เขายังไม่มีเหตุผลที่ธนุชจะต้องบอกให้ผาเป๋รู้ในขณะนั้นว่าเขาเองมีส่วนเกี่ยวพันกับการที่เกียรติถูกสังหารอย่างไรและเพียงใดโดยเจตนาธนุชนิ่งไม่ยอมปริปากแต่จ้องดูอีกฝ่ายหนึ่งเฉยอยู่และการก็เป็นไปดังความคาดหมายของเขา ผาเป๋เป็นฝ่ายกล่าวขึ้นก่อนต่อไปว่าผมได้รับมอบหมายจากญาติพี่น้องของเหล่าสือให้คอยเยี่ยมเยียนและดูแลลูกชายของเหล่าสือผมเดินทางเข้าไปที่ดอยผาหลวงบ่อยๆและพบกับนายครูเกียรติเสมอผมเพิ่งจะกลับออกไปเมื่อวันที่15เดือนที่แล้วนี้เองพอกลับไปถึงก็ได้รับข่าวจากนายครูเกียรติบอกให้รีบเดินทางกลับไปดอยผาเหลืองด่วนที่สุด นายครูเกียรติบอกว่ากำลังจะได้รับอันตรายร้ายแรงขอให้ไปช่วยดูแลบรรพตด้วย คุณไม่ได้อพยพไปอยู่ที่อเมริกากับญาติพี่น้องของคุณดอกหรือ ธนุชถามขณะเฝ้าดูปฏิกิริยาที่อาจจะเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้ไปหรอกครับภาษาไทยของผาเป๋ชัดเจนจนเกือบไม่มีแปลง ญาติพี่น้องเขาขอให้ผมอยู่เมืองไทยเพื่อคอยดูแลพี่น้องอื่นๆรวมทั้งบรรพตด้วย คุณทำอะไรและอยู่ที่ไหน ชายร่างสูงผิวคล้ำถามต่อไปไม่ละสายตาจากผาเป๋ ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับนายครู หนุ่มมงร่างใหญ่ตอบโดยไม่มีอาการลังเล ผมมีรถปิกอัพคันหนึ่งวิ่งรับซื้อของตามบ้านชาวเขาบนดอยลงมาขายในเวียง ที่ว่าอยู่เชียงใหม่น่ะ ธนุชซักต่อไปคุณอยู่บนดอยหรือว่าอยู่ในเมืองเชียงใหม่ อยู่ในเวียง ในเมืองครับ ผาเป๋ตอบพลางยิ้มผมเช่าบ้านอยู่แถวแถวฟ้าห้ามที่จริงผมจะไปอยู่กับพี่น้องบนดอยก็ได้แต่อยู่ในเวียงค้าขายสะดวกกว่า คุณเกียรติบอกคุณว่ากำลังมีอันตรายร้ายแรงธนุชวกเข้าสู่ประเด็นแกบอกคุณหรือเปล่าว่าอันตรายเรื่องอะไร ไม่ได้บอกหรอกครับนายครูผาเป๋หน้ากลับสลดลงอีกแต่ผมเข้าใจว่าคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง ผู้หญิง ชายร่างสูงผิวคล้ำเลิกคิ้ว ผู้หญิงที่ไหนเกี่ยวข้องกับคุณเกียรติยังไง นายครูคงจำได้ผาเป๋กล่าวช้าๆนายครูเกียรติชอบผู้หญิงและผู้หญิงก็ชอบนายครูเกียรติตั้งแต่ไปทำเกสต์เฮาส์อยู่ที่เชียงใหม่นายครูเกียรติมีผู้หญิงไปหาและนอนด้วยอยู่เรื่อยผู้หญิงไทยก็มีผู้หญิงเงี้ยวก็มีบางทีก็เป็นม่านม่าน ธนุชทวนคำด้วยความสงสัยพม่านะครับ ผาเป๋อธิบายทำให้ธนุชระลึกได้ในขณะนั้นว่าคนไทยในภาคเหนือและลาวบางพวกเรียกพม่าว่าม่านและในขณะเดียวกันนั้นเองเขาระลึกได้ต่อไปอีกด้วยว่าหญิงสาวสวยผิวงามที่พูดคำเมืองด้วยสำเนียงแปลงแต่ออกคำภาษาอังกฤษได้ชัดเจน ที่เขาพบเมื่อวันเดินทางไปหาเกียรติที่ The Frogs Guest House ที่จังหวัดเชียงใหม่หล่อนคงจะเป็นไทยใหญ่หรือมิฉะนั้นก็ม่าน ผู้หญิงพวกนี้บางคนเขาก็มีแฟนแล้วบางคนพ่อแม่เขาก็หวง ผาเป๋เล่าต่อไปแฟนผู้หญิงและพ่อแม่พี่น้องของผู้หญิงเขาเคยไปตามจนถึงเกสต์เฮาส์ที่เชียงใหม่บางคนเคยขู่นายครูเกียรติว่าถ้าไม่เลิกยุ่งกับเมียเขาลูกเขาเขาจะฆ่านายครูเกียรติ คุณคิดว่าผู้หญิงคนไหนที่เป็นต้นเหตุให้คุณเกียรติถูกฆ่าตายธนุชซักต่อไป ผมไม่รู้หรอกครับนายครู ผาเป๋สั่นหน้ามันหลายคนเหลือเกินอาจจะเป็นคนไหนก็ได้ คุณบอกว่าธนุชตั้งคำถามที่เขาต้องการจะถามอยู่นานแล้ว คุณไปถึงช้าไปไม่ทันช่วยคุณเกียรติสมมุติว่าคุณไปทันคุณนึกว่าคุณจะช่วยคุณเกียรติได้ยังไง เป็นครั้งแรกที่ธนุชเห็นหนุ่มม้งแสดงอาการลังเลแต่ก็เพียงวินาทีเดียว ถ้าผมไปทันพระเป๋ตอบโดยเร็วนายครูเกียรติบอกผมแล้วว่ากำลังมีอันตรายผมคงไม่นอนผมคงคอยเฝ้ายามใครเข้ามาผมคงเห็นและทันป้องกันหรือขัดขวาง และทำไมคุณไม่เข้าไปที่ดอยผาเหลืองธนุชถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้วอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่ง ผมถูกจับเสียก่อนนะสิครับนายครู เสียงของผาเป๋แสดงความไม่สบอารมณ์ รถผมวิ่งมาถึงสบโป่งก็ถูกตำรวจเรียกหยุดตำรวจค้นรถผมแล้วทั้งที่ไม่เจออะไรเลยเขาก็จับผมเอามาที่โรงพักแล้วก็ขังผมเอาไว้ที่นี่แหละ แล้วเรื่องอะไรที่คุณถึงได้มาทำร้ายผมอีกครั้งหนึ่งที่ธนุชรู้คำตอบล่วงหน้าอยู่แล้ว เขาบอกว่าถ้าผมรังแกนายครูและทำให้นายครูรับสารภาพได้เขาจะปล่อยและจะคืนรถให้ผมด้วย ผาเป๋ยิ้มอย่างกระดากผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรรุนแรงหรอกครับผมคลับคล้ายคลับคลาอยู่แล้วว่าจะเป็นนายครูพอถูกเตะผมก็แน่ใจเลยว่าไม่ใช่คนอื่นไม่มีใครเตะได้อย่างนั้นหรอกครับ ชายร่างสูงผิวคล้ำหยุดซักถามเพราะรู้สึกว่าได้ข้อความที่ควรรู้จากผาเป๋พอสมควรแล้วและเพราะเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาเจ้าของฝีเท้าไม่ใช่นายสิบตำรวจเอกหากแต่เป็นจ่านายสิบตำรวจอีกคนหนึ่งที่ธนุชไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนธนุชสันนิษฐานเอาว่า จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นคงจะมาเข้าเวรต่อจากนายสิบตำรวจเอกในทันทีที่เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ผาเป๋ล้มตัวลงนอนและหลับตาธนุชประสานสายตากับจ่าสิบตำรวจผู้นั้นอย่างไม่สะทกสะท้านหรือหวาดหวั่นจ่านายสิบตำรวจกวาดสายตาสำรวจภายในห้องขังอยู่ครู่หนึ่งเมื่อไม่เห็นมีสิ่งใดพิรุธหรือผิดปกติก็หันหลังเดินจากไป ชายร่างสูงผิวคล้ำเอนตัวลงนอนบ้างโดยไม่แยแสกับฝูงแมลงและยุงที่กำลังตอมตนเองอยู่ เขาไม่เชื่อถ้อยคำของผาเป๋ทั้งหมดแต่ก็ไม่แน่ใจว่าชายหนุ่มร่างใหญ่เผ่ามงผู้นั้น มีเจตนาจะโกหกเขาหรือไม่เพราะเหตุใดธนุชจำได้ดีถึงกิริยาวาจาที่เกียรติแสดงกับเขานับตั้งแต่ได้พบกันจนกระทั่งแยกกันไปนอนถ้าหากว่าอดีตนายร้อยเอกหนุ่มกำลังรู้สึกว่าจะมีอันตรายร้ายแรงเกิดขึ้นแก่ตนเกียรติคงไม่แสดงความร่าเริงเช่นนั้นและอย่างน้อยถ้าไม่ประสงค์จะบอกให้เขารู้ก็ควรจะมีอาการกระวนกระวายให้เห็นบ้าง แต่ก็ไม่ปรากฏว่าเกียรติได้แสดงอาการเช่นนั้นให้เขาเห็นเลยแม้แต่น้อยธนุษแน่ใจว่าหากเกียรติรู้ว่ากำลังจะมีอันตรายร้ายแรงเกิดขึ้นแก่ตนเกียรติก็คงไม่นึกว่าอันตรายนั้นจะไปถึงตัวในคืนนั้น เกียรติจะรู้ตัวหรือไม่และอันตรายจะมาจากใครหรืออะไรก็ตามบัดนี้เขาก็ได้ตายไปแล้วเพราะอันตรายนั้นที่ธนุษลืมไม่ลงก็คือขณะที่เขากำลังตกเป็นผู้ต้องหาว่าฆ่าเกียรติและต้องกลายเป็นเฉลยของตำรวจอยู่ในห้องขังที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงป่าเป้านั้นผู้ร้ายตัวจริงกำลังลอยนวลอยู่ข้างนอกและอาจจะกำลังห่างจากเงื้อมมือของความยุติธรรมออกไปทุกทีทุกที เมื่อเห็นว่าการใช้ความคิดไม่ว่าจะด้วยประการใดในขณะนั้นไร้ประโยชน์และไม่สามารถนำตัวเขาให้หลุดออกจากกรงไปได้ธนุษก็ทำในสิ่งที่เขาเห็นว่าสมเหตุสมผลที่สุดโดยหยุดคิดถึงทั้งอดีตและอนาคตชายร่างสูงผิวคล้ำเหยียดร่างออกไปในท่าที่รู้สึกว่าสบายที่สุดแล้วก็เริ่มสนใจกับลมหายใจของตนเองเพียงชั่วนาทีต่อมาเขาก็หลับสนิทไม่มีแม้แต่ฝัน วันที่สองแห่งการเป็นเฉลยผ่านไปอย่างเชื่องช้าและน่าเบื่อหน่ายธนุษสังเกตเห็นว่าไม่มีตำรวจคนใดที่แสดงกิริยาอาการสนใจกับเขาแม้แต่นายพันตำรวจตรีกำแหงซึ่งเดินผ่านกรงขังไปเป็นครั้งคราวนายร้อยตำรวจเอกประกาศนั้นหายไปจากสถานีตำรวจภูธรแห่งนั้น หรือมิฉะนั้นก็ไม่ย่างกรายผ่านไปให้เขาเห็นเลย เมื่อถึงเวลาจ่านายสิบผู้ดูเหมือนจะทำหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหานำอาหารมาส่งให้ธนุษจานหนึ่งและผาเป๋จานหนึ่งชายร่างสูงผิวคล้ำพยายามที่จะชักชวนจ่านายสิบตำรวจผู้นั้นสนทนาแต่ไร้ผลขณะที่พ้นสายตาตำรวจธนุษคุยเบาๆกับผาเป๋ถึงเรื่องเกียรติแต่ชายหนุ่มร่างใหญ่เผ่ามงผู้นั้นไม่สามารถจะให้รายละเอียดอื่นใดที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมได้อีกธนุษเคยเผชิญกับสถานการณ์ที่พอจะเรียกได้ว่าเข้าตาจนมาแล้วหลายครั้ง ทุกครั้งเขาไม่เคยหวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ที่บันดาลให้เขาหลุดรอดออกไปได้แต่ก็มีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นซึ่งทำให้เขาพ้นหรือห่างวาระสุดท้ายมาได้เสมอเป็นเหตุการณ์ปกติธรรมดาที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครที่ไหนและเมื่อใดก็ได้คราวนี้ก็เช่นเดียวกันตอนค่ำวันนั้นขณะที่เขากำลังนั่งมองออกไปนอกลูกกรงเหล็กพยายามเพ่งอ่านข้อความโฆษณาผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งบนปฏิทินที่แขวนอยู่ข้างฝาใกล้ๆห้องขัง ธนุษก็เหลือบไปเห็นชายผู้หนึ่งร่างสูงค่อนข้างอ้วนผิวขาวผมบางจนเกือบหมดศีรษะ ชายผู้นั้นแต่งกายด้วยเสื้อกางเกงชุดซาฟารีสีเทาตัดเย็บอย่างประณีตเดินขึ้นสถานีตำรวจมาท่าทางของเขาเป็นสง่าน่าเลื่อมใสแม้จะเดินขึ้นมาเพียงคนเดียวในทันทีที่แลเห็นชายผู้นั้นและรู้ว่าไม่เคยได้พบหรือเห็นชายผู้นั้นมาก่อนแต่อะไรบางอย่างก็สะกิดให้ธนุษรู้สึกว่าชายผู้นั้นมายังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงป่าเป้าด้วยธุระเกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับตัวเขา ชายผู้นั้นหายเข้าไปในห้องที่ทำการของนายตำรวจครู่ใหญ่เมื่อกลับออกมาอีกครั้งนายพันตำรวจตรีกำแหงเดินนำหน้าเขาออกมาด้วยกริยาแสดงความอ่อนน้อมและเกรงใจเมื่อทั้งสองคนเดินมาถึงหน้าห้องขังชายร่างสูงค่อนข้างอ้วนผู้นั้นหยุดลงก่อนปล่อยให้นายพันตำรวจตรีกำแหงเดินเลยไปที่โต๊ะซึ่งมีจ่านายสิบตำรวจผู้ควบคุมนั่งอยู่ครู่ต่อมาจ่านายสิบตำรวจผู้นั้นก็มาไขกุญแจห้องขังและพยักหน้าเรียกธนุษให้ออกไปข้างนอกชายร่างสูงผิวคล้ำก้าวออกไปเกือบจะไม่พ้นประตูชายร่างสูงอ้วนก็ปราดเข้ามาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพลางร้องทักด้วยน้ำเสียงสนิทสนมว่าเป็นไงบ้างธนุษ ผมนึกว่าคุณกำลังนอนพักตากอากาศสบายอยู่กับเกียรติไม่ยักกะรู้ว่าที่แท้คุณมานอนเลี้ยงยุงเลี้ยงเลือดอยู่ในโรงพักเวียงป่าเป้านี่ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำบุญสุนทานถึงขนาดนี้เหมือนกันธนุษตอบโดยเร็วและคล่องแคล่วทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าชายผู้นั้นมาก่อนและไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน คุณธนุษน่าจะบอกให้ผมรู้ นายพันตำรวจกำแหงกล่าวเป็นเชิงตัดพ้อ ว่าคุณรู้จักกับพ่อเลี้ยงสมเจต ธนุษเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เรียนหนังสือด้วยกันกับผมเมื่อเด็กๆชายผู้ซึ่งธนุษเพิ่งจะรู้ว่าคือพ่อเลี้ยงสมเจตตอบอย่างไม่เขอะเขินหรือติดขัด เขาเป็นคนขี้เกรงใจไม่ชอบกวนเพื่อนไม่เหมือนกับคนอื่นยังไอ้หมอนั่นน่ะคุณจำได้ไหมธนุษเจ้าพิสดารน่ะมันขอยืมเงินผมทุกวันและไม่เคยใช้เลยแม้แต่หนเดียวหรือบาทเดียว ผมก็เคยโดนมันขอยืมเหมือนกันชายร่างสูงผิวคล้ำตอบพลางหัวเราะเขาไม่เคยมีเพื่อนร่วมชั้นคนไหนและสมัยใดที่ชื่อพิสดารแต่คำนั้นเป็นรหัสที่เคยกำหนดไว้ให้ใช้ในขบวนการใต้ดินที่เขาเป็นสมาชิกเพื่อให้รู้ว่าผู้ใช้รหัสเป็นฝ่ายเดียวกันและเพื่อเป็นการตอบรับเขาจะต้องใช้คำว่าวิจิตรในประโยคถัดไป อย่าว่าแต่เราเลยสมเจตแม้แต่ครูวิจิตรยังเคยถูกมันขอยืมเงินเลยสารวัตรจะกรุณาให้ผมประกันตัวธนุษได้เมื่อไหร่ครับ สมเจตหันไปถามนายพันตำรวจตรีกำแหงทั้งๆที่ยังไม่สิ้นเสียงหัวเราะ คุณธนุษต้องหาว่าฆ่าคนตายนะครับพ่อเลี้ยงเสียงของสารวัตรตำรวจแสดงความเกรงใจผมสอบสวนคุณธนุษเสร็จเรียบร้อยแล้วและไม่ขัดข้องหรอกครับหากว่าพ่อเลี้ยงจะเป็นผู้ประกันแต่ผมจะต้องเสนอขออนุมัติไปถึงท่านผู้กำกับตามระเบียบ รถของผมและคนขับคอยอยู่ข้างล่างรอยยิ้มหายไปจากหน้าของพ่อเลี้ยงสมเจตผมยินดีให้สารวัตรใช้วิ่งเข้าไปในเชียงรายได้เดี๋ยวนี้แต่ผมไม่ต้องการให้ธนุษนอนอยู่ในห้องขังนี้ต่อไปอีกแม้แต่วินาทีเดียว ครับครับผมเข้าใจนายพันตำรวจตรีกำแหงละล่ำละลักสนองเอาอย่างนี้ดีไหมครับระหว่างที่ผมจัดการเรื่องประกันให้พ่อเลี้ยงผมขอเชิญพ่อเลี้ยงและคุณธนุษนั่งพักผ่อนคุยกันในห้องของผม ก็ได้ สมเจตตอบหลังจากที่แสดงกิริยาลังเลอยู่ครู่หนึ่งขณะที่นายพันตำรวจตรีกำแหงออกเดินนำหน้าไปนั้นเขาหันมาหลิวตาให้ธนุษก่อนแล้วจึงออกเดินตามไป บทที่ 14 เมื่อไปถึงห้องทำงานของนายพันตำรวจตรีกำแหงและได้รับเชิญให้นั่งลงบนเก้าอี้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของห้องกระวีกระวาดเปิดตู้เย็นและหยิบขวดเบียร์ที่แช่ในตู้นั้นออกมายังไม่ทันที่เขาจะเปิดขวดสมเจตก็ยกมือห้ามไว้ก่อนพลางบอกว่า อย่าดีกว่าครับสารวัตรผมไม่ดื่มอะไรนอกจากชีวาสรีกันผสมน้ำและผมเองดูในตู้เก็บเครื่องดื่มของสารวัตรแล้วสารวัตรมีแต่ตราดำกับคิมโพเฮกเท่านั้นผมขอน้ำเย็นก็แล้วกันสำหรับคุณธนุษ เขาหันมาทางชายหนุ่มร่างสูงผิวคล้ำเป็นเชิงขอความเห็น น้ำเย็นก็ดีแล้วธนุษบอกเขารู้สึกว่ากำลังเผชิญกับความวิกฤตและไม่ต้องการที่จะให้แอลกอฮอล์รบกวนสมาธิแม้แต่เพียงเล็กน้อย และถ้าสารวัตรไม่กลัวผมจะพาธนุษหนีออกไปทางหน้าต่างหรือเพดาน สมเจตบอกต่อด้วยเสียงกลัวหัวเราะ ผมขออนุญาตอยู่แต่ลำพังกับธนุษผมไม่สามารถจะให้คำแนะนำแก่เขาเกี่ยวกับเรื่องคดีหรอก นั่นเป็นหน้าที่ของทนายความเขาแต่ผมอยากจะคุยกับเขาเรื่องเก่าๆเราไม่ได้พบกันมานานแล้ว ในทันทีที่สารวัตรตำรวจลับตาไปสมเจตทำท่าจะพูดแต่ธนุษยกมือห้ามไว้แล้วร่างสูงผิวคล้ำก็กระวีกระวาดลุกจากเก้าอี้และเริ่มตรวจห้องนั้นอย่างรวดเร็วและชำนิชำนาญเขาตรวจที่หลังรูปถ่ายและที่ปฏิทินที่แขวนข้างฝาตรวจที่ไฟตั้งโต๊ะเครื่องโทรศัพท์และตรวจที่ใต้โต๊ะและใต้เก้าอี้ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีเครื่องลอบถ่ายทอดเสียงซ่อนอยู่แล้วธนุษจึงพยักหน้าให้สมเจตเริ่มพูดได้ คุณนี่ยอดเลยนะธนุษ สมเจตชมคุณต้องเป็นคนสำคัญมากไม่งั้นบราโวคงจะไม่ อย่ามัวเสียเวลาน่ะ ชายร่างสูงผิวคล้ำตัดบทเสียงกล้าวผมจะเป็นใครไม่สำคัญหรอกและคุณจะเป็นใครผมก็ไม่สนใจเป็นอันว่าคุณทำงานให้บราโวก็แล้วกันบอกผมมาว่าบราโวสั่งให้คุณบอกผมว่ายังไง อย่าเพิ่งแน่ใจว่าคุณจะไม่จำเป็นต้องสนใจในตัวผม สมเจตบอกยิ้มยิ้มบราโวสั่งให้ผมบอกคุณว่าข้อหนึ่งคุณจะได้รับการประกันตัวเป็นอิสระต่อเมื่อคุณยอมรับข้อเสนอของบราโวแล้ว ข้อเสนออะไรกันธนุษขมวดคิ้ว ผมจะไปรู้ได้ยังไง สมเจตหยุดยิ้มเป็นเรื่องระหว่างคุณกับบราโวผมไม่มีทางจะรู้ด้วยหรอก เมื่อกี้นี้ข้อหนึ่งยังมีข้อสองอีกไม่ใช่หรือ ชายร่างสูงผิวคล้ำเกือบจะเดาคำตอบได้ ข้อสองถ้าคุณยอมรับข้อเสนอของผมประกันตัวคุณออกไปคุณจะทำงานโดยเอกเทศไม่ได้แต่จะต้องอยู่ในบังคับบัญชาของบราโวอย่างที่เคยอยู่มาแล้ว ธนุษนิ่งอึ้งเขาหวนระลึกถึงการสนทนาระหว่างเสหรือท่านอธิบดีในอาคารลึกลับหลังนั้นก่อนที่เขาจะจากกรุงเทพมาเขาได้ปฏิเสธไม่ยอมทำงานให้แก่องค์การตอบโต้จารกรรมองค์กรนั้นด้วยความหวังว่าจะมีโอกาสพักผ่อนบัดนี้เสกำลังยื่นข้อเสนอซ้ำอีกครั้งหนึ่งและถ้าเขาปฏิเสธอีกเขาจะต้องกลับเข้าไปสิ้นอิสรภาพอยู่ในกรงของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงป่าเป้าและหมดโอกาสที่จะได้ค้นหาตัวผู้ร้ายตัวจริง เอาเถอะธนุษถอนใจแรงๆดูเหมือนผมไม่มีทางเลือกผมยอมรับข้อเสนอของบราโว ผมก็นึกอย่างนั้น ชายร่างสูงอ้วนผู้ซึ่งธนุษรู้แต่เพียงว่ามีฐานะเป็นพ่อเลี้ยงยิ้มออกมาได้ ถ้าคุณไม่ยอมรับข้อเสนอของบราโวผมก็ยังมองไม่เห็นว่าคุณจะออกมาตามหาคนที่ฆ่าคุณเกียรติได้ยังไง คุณไม่คิดดอกหรือว่าธนุษถามช้าๆ ผมอาจจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงที่ฆ่าเกียรติก็ได้ ถ้าคุณเป็นผู้ร้ายตัวจริงที่ฆ่าคุณเกียรติสมเจตสบตาคู่สนทนาคุณคงไม่อยู่ให้ตำรวจจับคุณได้หรอก ผมทำอะไรได้ทุกอย่างนอกจากทวนคำสาบานธนุษกล่าวพลางถอนใจ เกียรติกับผมสาบานกันไว้ว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันไม่ว่าใครจะเป็นอะไรและอยู่ที่ไหน ผมรู้คุณเกียรติเคยเล่าให้ผมฟัง สมเจตก้มศีรษะลงอย่างครุ่นคิด คุณรู้จักกับเกียรติมานานแล้วหรือ ชายร่างสูงผิวคล้ำถามอย่างแคลงใจทำไมผมไม่เคย เราเพิ่งมาพบกันที่เชียงรายนี่เองครับ สมเจตอธิบาย คุณเกียรติเป็นคนชักชวนผมให้มาทำงานให้กับบราโวธนุษเพิ่งตระหนักในขณะนั้นว่าเขาเข้าใจผิดถนัดหรือมิฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าถึงแม้เกียรติจะพ้นจากกองทัพใต้ดินที่เกียรติและเขาเคยสังกัดอยู่ด้วยกันออกมาแต่เกียรติก็ยังไม่ได้ยุติความสัมพันธ์กับเสผู้บังคับบัญชาดั้งเดิมของตนและเมื่อทบทวนเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านไปก่อนมรณกรรมของเกียรติอะไรอะไรก็ค่อยชัดเจนขึ้นการที่มีผู้ลอบแจ้งข่าวการเดินทางไปดอยผาหลวงของเขาให้เกียรติทราบ ทำให้เกียรติสามารถไปคอยรับเขาอยู่ที่ปากทางเข้าดอยผาเหลืองที่สบโปงแสดงชัดว่าองค์การตอบโต้จารกรรมที่ใช้ชื่อรหัสว่าบราโวมีการติดต่อตลอดเวลาอยู่กับเกียรติ และแสดงชัดด้วยว่าความเคลื่อนไหวของเขาเองก็อยู่ในสายตาของบราโวตลอดเวลาธนุษถอนใจออกมาโดยไม่รู้ตัวเมื่อก่อนจะเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์การนั้นหลายปีมาแล้วเขารู้ว่าเขากำลังเข้าไปพัวพันกับความลับสุดยอดของชาติความลับที่หมายถึงความเป็นความตายของทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานนั้นแต่เขาต้องยอมรับว่าเขาไม่เคยนึกมาก่อนว่าการถอนตัวออกมาจากสมาชิกภาพขององค์การจะทำได้ลำบากยากเย็นหรือเหลือวิสัยเมื่อตระหนักว่าอิสรภาพของเขาขึ้นอยู่กับองค์การบราโวโดยสิ้นเชิงธนุษก็เริ่มรู้สึกไม่สบอารมณ์ความรู้สึกนั้นเกือบจะกลายเป็นโทสะ แต่การฝึกใจตนเองให้เยือกเย็นโดยเฉพาะ ในขณะที่กำลังเผชิญอันตรายหรือวิกฤตการณ์ทำให้ธนุษสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองไว้ได้นอกจากนั้นความตายของเกียรติยังเตือนให้เขาระลึกได้ว่าเขายังมีหนี้ที่จะต้องเรียกให้ชำระจากใครก็ตามที่ฆ่าเกียรติและการคงอยู่ในสมาชิกภาพหรือความสัมพันธ์กับบราโวจะช่วยให้เขาสามารถเผชิญกับใครคนนั้นหรือสาวไปถึงตัวใครคนนั้นได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นเขารู้ดีว่าบราโวมีขีดความสามารถสูงมีข่ายการทำงานที่ครอบคลุมไม่แต่ภายในประเทศเท่านั้นแต่ยังขยายออกไปถึงนอกประเทศมีเจ้าหน้าที่ทั้งลับและเปิดเผยที่ผ่านการฝึกมาอย่างหนักและโชกโชนเป็นจำนวนมหาศาลและมีเครื่องมือทันสมัยอันพิสดารที่จะช่วยให้การทำงานของเขาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนการอยู่ใต้บังคับบัญชาของบราโวอันเป็นอานัตที่เขาไม่เต็มใจจะรับเลยนั้นก็ไม่ได้เป็นข้อวิตกอย่างใดเลยสำหรับธนุษเขาเข้าใจความหมายของคำว่าระเบียบวินัยและรู้ว่าในการทำงานเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งเช่นนั้นเขาจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน และจะต้องอยู่ในกรอบการบังคับบัญชาของหัวหน้าทีมอย่างเคร่งครัดแต่ธนุษก็ไม่ลืมว่าบางครั้งสถานการณ์อันคับขันทำให้เขาต้องปฏิบัติงานโดยอิสระ และจะรอฟังคำสั่งของหัวหน้าทีมไม่ได้เหมือนกัน กว่ารถของสมเจตจะกลับจากเชียงรายไปถึงเวียงป่าเป้าพร้อมด้วยเอกสารที่จำเป็นในการให้ประกันตัวธนุษก็เป็นเวลาใกล้อรุณของวันใหม่ นายพันตำรวจตรีกำแหงซึ่งต้องถ่างตาคอยอยู่ตั้งแต่หัวค่ำวันก่อนกระวีกระวาดดำเนินการให้เป็นที่เห็นได้ชัดว่านายตำรวจผู้นั้นตั้งใจเอาใจพ่อเลี้ยงสมเจตอย่างเต็มที่ชายร่างสูงผิวคล้ำพินิจดูการทำงานของสารวัตรตำรวจผู้นั้นด้วยความรู้สึกสมเพชอิทธิพลของพ่อค้าวานิชที่มีเหนือตำรวจนั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เฉพาะนายตำรวจเล็กๆในอำเภอที่อยู่ไกลความเจริญอย่างเวียงป่าเป้าเท่านั้นแต่แผ่ขยายขึ้นไปจนถึงนายตำรวจใหญ่ทั้งในและนอกมหานครเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าสามัญชนคนตัวเล็กๆที่มีแต่ตัวและมือเปล่าๆไม่สามารถจะหานายประกันระดับพ่อเลี้ยงมาประกันตัวได้จะต้องเผชิญชะตากรรมชนิดใดและจะต้องถูกขังอยู่ในกรงของทางราชการไปถึงไหนชายร่างสูงผิวคล้ำสงสัยต่อไปด้วยว่าผู้ต้องขังในเรือนจำเป็นผู้กระทำความผิดจริงทั้งหมดหรือว่ามีคนบริสุทธิ์ที่เผอิญยากไร้และไม่มีนายประกันช่วยให้ออกไปสู้คดีได้ปะปนอยู่ด้วย เมื่อก้าวลงจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเวียงป่าเป้านั้นเบื้องนอกสว่างเต็มที่แต่หมอกสีขาวและค่อนข้างทึบโรยลงคลุมเวียงป่าเป้าไว้ทั่วธนุษเดินตามสมเจตลงไปข้างหน้าสถานีตำรวจพอถึงรถยนต์นั่งคันสีขาวที่จอดอยู่เขาก็เริ่มตระหนักเป็นครั้งแรกในความเป็นพ่อเลี้ยงของชายร่างสูงอ้วนผมบางผู้นั้น รถคันนั้นเป็นรถเยอรมันยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่นล่าสุดคันกว้างใหญ่และยาวเครื่องตกแต่งภายในครบครันและคงจะมีราคาแพงพอที่จะซื้อรถยนต์นั่งชนิดดีๆได้อีกคันหนึ่ง นอกจากเครื่องรับวิทยุและเครื่องเล่นแถบเสียงแบบทันสมัยซึ่งบังคับได้จากผู้ที่นั่งในที่นั่งหลังแล้วในส่วนหลังของรถยนต์คันนั้นยังมีเครื่องรับวิทยุโทรทัศน์และแถบวิดีโอติดตั้งอยู่ด้วย หลังจากที่ธนุชเข้าไปนั่งในที่นั่งหลังเคียงข้างสมเจตเรียบร้อยแล้วคนขับหนุ่มผิวดำร่างเล็กจึงปิดประตูรถให้และเข้านั่งประจำที่แล้วนำรถแล่นออกจากบริเวณสถานีตำรวจไป สมเจตเลื่อนกระจกปิดกั้นส่วนหลังจากส่วนหน้าเสียงกุญแจประตูรถลั่นโดยอัตโนมัติพร้อมกันทั้งสี่ด้านความหนาวเย็นภายนอกกลายเป็นความอบอุ่นเพราะแรงเครื่องปรับอากาศภายในรถผมเดาเอาว่าธนุชอดแสดงความเห็นไม่ได้คุณคงเป็นคนมีฐานะดีอยู่แล้วก่อนที่จะมาทำงานให้กับบราโว ผมเป็นเศรษฐีคนหนึ่งของภาคเหนือนะครับคุณธนุช สมเจตตอบพลางหัวเราะ และเป็นเศรษฐีด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองโดยสุจริตไม่ได้คดโกงหรือรังแกใครเพียงแต่ผมรู้ว่าควรจะขายอะไรเมื่อไหร่เท่านั้นเองจะว่าผมโชคดีกว่าคนอื่นก็ได้ ถ้าหากว่าคุณเป็นเศรษฐีอยู่แล้วคุณนึกยังไงถึงมายอมทำงานให้กับบราโว งานนี้นอกจากจะเสี่ยงอันตรายแล้วค่าตอบแทนที่บราโวให้ยังไม่มากนักธนุชยังไม่หายสงสัย ค่าตอบแทนน้อยเหลือเกินถ้าเทียบกับรายได้ประจำของผม สมเจตบอกขณะควักบุหรี่มวนสีดำออกมาจุดสูบ แต่คนเราไม่ได้ต้องการแต่เพียงเงินเท่านั้นนะครับธนุช เรายังต้องการอะไรอะไรอย่างอื่นอีกที่มองไม่เห็นชื่อเสียงเกียรติยศความภาคภูมิใจความรู้สึกว่าตัวเองได้ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติถึงแม้ว่าจะไม่มีคนรู้ความอยากผจญภัยบางคนมีกินมีใช้บริบูรณ์แต่ยังอุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงเข้าไปอดอดอยากอยากอยู่ในป่าเสี่ยงอันตรายจากสัตว์ร้ายและความเจ็บไข้คุณเกียรติเขาคงจะรู้จิตวิทยาข้อนี้ดีจึงได้ชวนผมมาทำงานให้บราโว ถูกของคุณครับผมได้ค่าตอบแทนน้อยเหลือเกิน แต่ค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินนั้นประมาณไม่ได้ ความจริงถ้าจะให้ผมบริจาคเงินให้บราโวเพื่อแลกกับงานที่ให้ผมทำผมก็คงจะเอา ผมไม่แปลกใจหรอกครับที่เกียรติเขาดึงคุณสมเจตเข้ามาบราโวได้ธนุชหวนระลึกถึงความสามารถของอดีตนายร้อยเอกแห่งกองทัพบกผู้นั้นเมื่อครั้งยังเสี่ยงภัยอยู่ด้วยกันนอกประเทศ เขาเป็นคนเข้ากับคนง่ายไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันหรือคนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมรู้ครับ สมเจตคล้อยตามเกสเฮาส์ของเขาที่ดอยผาเหลืองอยู่ได้ก็เพราะเสน่ห์ของคุณเกียรติดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเข้าไปทุกคนที่ไปพักที่นั่นรู้จักคุณเกียรติเป็นส่วนตัวหลายคนไปแล้วก็กลับมาอีก ผมต้องการจะไปเชียงใหม่นะครับคุณสมเจต ชายร่างสูงผิวคล้ำเปลี่ยนเรื่องอย่างกระทันหันเมื่อสังเกตเห็นว่ารถกำลังบ่ายหน้าไปทางเหนืออันเป็นทางไปสู่จังหวัดเชียงราย หลังจากที่คุณไปพบกับคนที่บราโวส่งมาคอยพบคุณอยู่ที่บ้านผมแล้ว สมเจตบอก คนที่บราโวส่งมาคอยพบผมธนุชขมวดคิ้วแม้จะรู้ว่าไม่ช้าก็เร็วบราโวจะต้องติดต่อกับเขาเพื่อวางแผนงานร่วมกันเป็นวิธีปฏิบัติตามปกติ ใครกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสมเจตส่ายหน้าแต่เป็นคำสั่งของบราโวเขาบอกแต่เพียงว่าให้นำคุณไปที่บ้านเพื่อพบกับคนคนนี้ก็ดีเหมือนกันคุณจะได้พักผ่อนเป็นแขกของผมสักวันสองวันก่อนที่จะลงมือทำงาน ดูเหมือนงานของคุณจะหนักมากจริงไหม